เรียกผมไปคุยว่าทำไมไม่โอนเงินให้ยังไม่ทันคุยอะไรละเอียดไปถึงแอลตำเลยปัง
เฮ้ย
บอยแอลใจเย็นเล็กลายห้ามเลยเฮ้ยเข้าใจผิดกันใจเย็นใจเย็น
เออ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดที่ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
แสดงว่าเรามีความบวมและตาเติมโดนเข้าแล้วเข้ากราม
จำหน้าไม่ได้จริงๆ เข้านี่เลย เข้านี่เลย
อืม
ผมจำหน้าไม่ได้เรื่องอะไรกันวะผมก็ไม่รู้หัวหน้าไม่เป็นไรแล้วมึงจะแก้ป่ะผมยังไม่รู้ครับไม่เป็นไรถ้าจบก็จบไปแต่ถ้ามึงแก้กันไม่เป็นไรตายกูก็แค่เอาศพออกแล้วแต่พวกมึงคิด
พูดแบบนี้เลย
ผู้แดนบอกเพราะตอนนั้นเถื่อนมากแดน3นครปฐมใจเราจะแก้แล้ว
อืม
ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วแต่เนี้ยกูอยู่ไม่ได้แล้วเพราะโดนไปเสียแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็มีคนแก่ ดักผมอยู่หน้าห้องผู้แดนบอกขับฟ้าเข้ามือผมเบนซ์คิดให้ดีนะ
จับข้อมือเรา
จากข้อมือบอกเบนซ์คิดให้ดีนะเบนซ์ลองไปดูเพื่อนๆดูพี่เนี่ยคือทุกคนผมหันไปทุกคนเตรียมพร้อมรอที่ผมจะเอายังไงถ้าเบนซ์ไปอ่ะพี่ชายเบนซ์ก็ต้องไปนะพี่ก็กำลังจะกลับบ้านพี่ชายผมกำลังจะปล่อย
อ๋อ
ถ้าไปถ้าเกิดแบบว่าแทงกันอะไรกันเนี่ย
อืม
ต่อคดีพี่จะทำยังไงแม่งคิดดิผมก็คิดแล้วเขาพูดมาด้วยว่าอยู่ข้างนอกเบนซ์กดมันเต็มเครื่องเลยไม่เหรอทั้งพี่ทั้งน้องอะไรคนที่โดนผมเนี่ยนะ
อืม อื
คือโดนผมยับ
ม ครับ
เขาไปสืบสาวเราเรื่องมาแล้วว่าโดนผมยับเลยนี่มันก็บอกว่าโหมันจะเอาผมตายเลยเบนซ์อ่ะ
เออ อืม อืม
ผมต่อยมันทีเดียวเองแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเฮียแม่งลูกผู้ชายต่อยปากกันไม่เสียหายแล้ว
อืม
เพราะเราเอาเขามากกว่านี้แผนนี้ผมก็เลยจบ
ครับ อืม
เพื่อนบอกเอาไงบอกจบเถอะเพราะเราได้เขามากกว่านี้ผมก็เลยอยู่แดนนั้นแล้วตอนหลังเนี้ยก็คือมาคุยกันนะ
อืม
คนที่ต่อยผมอะ
ครับ
ก็มาคุยกันย้ายมานั่งตีดัมมี่ด้วยกัน
อืม
ก็คุยกันปกติ
อืม
ขอโทษขอโพยกัน
ครับ
ผมก็ขอโทษเขาเขาขอโทษผมแล้วผมก็สู้คดีแล้วก็ยกชั้นอุทธรณ์
อ๋อหลังจากที่เราตัดสินน่ะ
ตัดสินชั้นต้น
มีตัวเลขแล้วเนี่ยชั้นต้นแล้วเนี่ย
มีตัวเลขนะ อุทธรณ์ยกอุทธรณ์ยกผมก็ประกันตัวออกมาพอประกันตัว
เราอุทธรณ์ไปอีก เอ้าไม่ใช่มันแล้วอุทธรณ์ยกได้ไงอ่ะเก่งมากเลยนะ
ใช่ทนายเก่งอุทธรณ์ยกพอประกันตัวออกมาเนี่ยผมสาดเต็มประตูเลย
เออ อืม
ปี52
คือยังไม่มีความเข็ดหลาบไม่มีความที่จะเปลี่ยนความคิดไปทางอย่างอื่นหรือออกมาเนี่ย
ไม่มี ไม่มี ไม่มีเพราะเราติดน้อยไงเพื่อนเข้าใจไหม
ครับ อืม
โทษน้อยทยอยติด
อืม
<laughs> แม่งไม่คิดอะไร
เออไม่หลับจำ
ไม่หลับจำพอออกมา
ไม่เห็นโลงศพยังไม่หลั่งน้ำตา
ไม่หลั่งน้ำตา <coughs> พอออกมาเนี่ยตอนนั้นพี่ชายไม่ออกผมออกก่อนเพราะผมประกันตัวออกมา
อืม
แม่ก็บอกแล้วครอบครัวบอกอย่าไปยุ่งนะแต่เราเงินมันได้ง่ายผมก็สาดเต็มประตูเลยช่วงเวลา10 เดือนเนี่ยได้เงินหลายล้าน
อือหือ
เครือข่ายไปไกล
อืม
จน มีเครือข่ายในเรือนจำกลางเขาบิน
อืมไปได้เครือข่ายในเรือนจำอีก
ใช่ใช่ก็มีการโทรแบบว่าเบนซ์ไปดูของฝั่งนู้นพม่าผมก็บินไปเลยบินไปลงเชียงราย
คือคนข้างใน
ใช่
บอกให้เราไปดูงานฝั่งนู้น
ดูงานนี่คือ story นะ
<laughs> คือกาลครั้งหนึ่งนะอืม
<laughs> เล่าให้ฟัง ก็ไปดูงานไปลงสนามบินเชียงรายก็มีรถมารับพาข้ามฝั่ง
อืม
ไปดูของอ่ะ
อืม
ไป test ไปอะไร
อืม
สองเจ้าทั้งผู้หญิงและผู้ชายแม่งรายใหญ่ๆทั้งนั้น
ครับ
เราไปสัมผัสอ่ะ
อืม
คือว่าเปิดโรงแรมให้เรารู้ให้เราอยู่ดูแลเราอย่างดี
เออ ครับ
ลงมาคาสิโนเนี่ยโยนเงินให้เลย200,000เล่นไปเลยเสียไม่ต้องได้เอาไป
เฮ้ย
อย่างนั้นเลย
แบบนี้เลย
เจ๊ผู้หญิงก็กลับก็ไป test ไปอะไรก็กลับมาแล้วก็มีงานตามมาหลังจากนั้น2 อาทิตย์ก็เป็นเครือข่ายใหญ่โตตอนนั้นก็ทำแล้วจนก็ทำมาจนมาวันที่มีปัญหาผมเนี่ยไปเล่นไพ่ที่สุพรรณไปกับอาร์ตสามพรานเพื่อนคู่ดีผู้หญิงอีก2
ครับ อืม ครับ
คนดัมมี่เสีย300,000นะ
ไปตีท่าไหนวะเดี๋ยวโง่เดี๋ยวโง่แน่เลยฮะ
<laughs> ทั้งโง่ทั้งงง <laughs>
โง่อม โง่อมเลยเออโง่อมมืดเหรออืม
โอ้ แป๊บเดียว 300,000 ไม่ได้มีเงินอย่างเดียวมึงต้องโง่มากเลยนะ
เหมือนโดนล้อมตีอ่ะไอ้งั้นน่ะเสีย 300,000อ่ะเออ
มันโดนล้อมตีเสีย 300,000น่ะเล่น1,000 2,000 3,000น่ะ
อ๋อนั่นก็ดุนะ
โอ้ ดู
อืม
แล้วพี่ข้างในก็โทรมาบอกว่าเบนซ์ขนมกับน้ำหอมที่ฝากไว้เนี่ยเอาไปส่งลูกค้าคนนี้ให้หน่อยได้ไหม
อืม
ผมบอกได้เราก็โทรหาเด็กเด็กวิ่งเรา
ครับ
ก็ให้เบอร์เฮ้ยมึงไปส่งเลยนะเขารอตรงนี้2 ชั่วโมงมันยังไม่ไปส่งแล้วทางนั้นอ่ะก็โทรจี้เรา
ครับ
ทางที่มารับขนมกับน้ำหอมเนี่ย
อืม
แล้วบวกกับเราเสียไพ่ด้วยฮะ
อ่าฮะคือตอนนั้นเราก็เล่นไพ่อยู่ใช่ไหมเออคือตามอ่ะ
เล่นไพ่อยู่แล้วเสีย ต
เราโดนอยู่300,000ด้วยอืม
าม
แล้วงานก็ต้
ต้องจัดการ
องจัดการ
เราก็โทรไปหาเด็กเราไอ้เหี้ยถ้ามึงทำไม่ได้ไม่ต้องทำเดี๋ยวกูทำเองผมก็หาเรื่องเลิกเลยไม่ตามไม่ตรงไม่ตามประสาทเสีย
อืม อืม
วันไหนที่รีบๆ ไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพัฟชี Two Way Matte Contour Powder เป็นแบบ 3 in 1 เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้ง เบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบ ราคา 3 ใบแดงมีทอนนะแม่ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
ก็กลับจากสุพรรณเนี่ยมาสัมพานมาเอาขนมกับน้ำหอมเนี่ย
อืม
เด็กไม่ว่างเด็กวิ่งไม่ว่างนะ
ครับ
เดี๋ยวไปแม่งเองเลย
อืม
ตอนนั้นคิดนะผมจะไปคนเดียว
ครับ
แต่เพื่อนผมอาร์ตสายเจ็ดเนี่ยเขาบอกเบนซ์มึงอดนอนเดี๋ยวกูขับรถให้มันก็ขับรถผม
ครับ
ตอนนั้นใช้แอคคอร์ดมันก็ขับรถ
อืม
ผู้หญิงเด็กมันก็นั่งข้างหน้า
อืม
ผมก็มากับเด็กผมอายุ17 น้องแอลอายุ 17นั่งข้างหลัง
ครับ อืมเอ่ยชื่อด้วยอืม
ปุ๊บก็ไปกันก่อนถึง นัดกันที่โรงแรม
ก็คือกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพย่านปิ่นเกล้า
ครับ
มันก็โทรมา มันเป็นชาวไทยใหญ่
อืม
คุณถึงหรือยังอะไรพูดไม่ชัดบอกเอาออกมาข้างนอกเลยผมไม่เจอตัว
อืม
ยังไงผมก็ไม่ยอมเจอตัว
อืม
จนมีเจ๊ผู้หญิงโทรมาเจ๊ฝั่งนู้นนะฝั่งพม่าท่าขี้เหล็ก
อืม คนที่เราโยนเขาโยนตังค์ให้เรา200,000 อ่ะอืม
ใช่ใช่เขาบอกโทรมาเบนซ์คนที่ไปรับขนมเนี่ยเป็นหลานชายเจ๊เองไม่มีอะไรด้วยความที่เรานับถือเจ๊
อ่าไว้ใจอยู่แล้วอืม
ไว้ใจเราบอกโอเคเจ๊งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปให้เลยเพื่อนผมก็ขับอาร์ตผมก็ขับไออาร์ตเนี่ยก็ขับเข้าไปในโรงแรมไปอยู่ข้างหลังแป๊บนึงเฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่าใช่ป่ะเราก็โทรเพื่อนลงมาเอาเลยช่วงที่ขับรถออกมาเนี่ยหน้าล็อบบี้เนี่ยมันยืนอยู่ผมนั่งอยู่ข้างหลังผมก็เปิดกระจกตีใช่ไหมใช่ผมก็ยื่นปุ๊บมันก็ไปแต่มีรถตู้ที่จอดเรียง3คันรถรับนักเรียนอ่ะ
อืม ครับ อืม อ๋อฮะ
แม่งหักล้อออกมาผมว่าเฮ้ยเฮียผมก็ปิดกระจก
เออ
เฮ้ยอาร์ตเฮียตำรวจด้วยวะมันหักล้อออกมาตอนกูส่งของ
อืม
อาร์ตบอกมึงไม่ได้นอนถ้าตำรวจต้องจับเราตอนเราส่งก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม ครับ
ก็ออกมาจากโรงแรมก็ข้ามแยกอรุณอมรินทร์
อ่าข้ามสะพาน
ข้ามสะพานพระปิ่นเกล้า
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามา
ผ่านสนามหลวงมารถติดๆแล้วก็ไปกันเรื่อยๆพอมาจอด
อืม คือเป็นเวลาตอนนั้นคือกี่โมง
ประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งรถก็ยังติดอยู่
รถก็ยังติดคนกำลังเยอะ
อืม ครับ
ก็มาถึงสี่แยกคอกงัวอาร์ตก็จอดผมก็นอนตักผู้หญิง
อืม
ปุ้งปุ้งปุ้ง ตื่นขึ้นมาอะไรวะเนี่ยคอมมานโดเต็มรถหมดแล้วข้างนอกข้างหน้ารถตรงรถตู้ปิดหมดแล้ว
ครับ
ลงมาจากรถลงมาจากรถชุดเต็มเลยคอมมานโดของปปส.
อืม เออ ครับ
เราบ่อยอาร์ตไปดิไป
อืม
อยู่เหี้ยอะไรไปแหกแต่ไม่ทันแล้ว
เออ ครับ
ตำรวจแม่งทุบกระจกผมแล้วปั้งเข้ามาผมก็ชักปืนเนี่ยสไลด์เลยใต้เบาะคือมอบ
อืม โอ้ยเมื่อกี้ผมกำลังแบบเฮ้ยชักปืนแล้วเดี๋ยวยิงใส่
มอบ แม่งมอบสู้ไม่ได้
เออเพราะว่าเขาล้อไปหมดแล้ว
ล้อไม่หมดแล้ว
และไอ้เสียงที่ปุ๊บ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 มานี่คือ
คือยิงยาง
ยิงยางอืม
เอาตัวผมออกไปผมก็ มอบ นอนกลางถนนเลย
อืม
คนเต็มมากโคตรอายแม่งนึกว่าถ่ายหนัง
ครับ <laughs> โอ้โหคนนึกว่าเราถ่ายหนังกันอยู่
คนนึกว่าถ่ายหนังเราโดนเราเกมก็เกมหมดผู้หญิง2คนเพื่อนผมคนขับรถผมว่าโดนนำตัวขึ้นรถตู้คนเดียวมึงเบนซ์ใช่ไหมขึ้นรถตู้สารวัตรเดี๋ยวค่อยคุยกันเว้ยเบนซ์เดี๋ยวค่อยคุยกัน
อืม อืม อืม
ก็วนกลับมาที่โรงแรมผมนึกว่าเฮียไอ้ตีแม่งล่อซื้อ
อืม
ไอ้คนนี้ชื่อตีไอ้หลานเจ๊ที่มาของแม่งล่อซื้อก็วนกลับไปที่โรงแรม
ครับ อืม เป็นใครก็ต้องคิดแบบนั้น
ใช่ไปถึงไอ้ตียืนอยู่เงี้ย <laughs> ไปหลังเกมเหมือนกัน เกมเหมือนกันก็มาคุยกันตอนหลังอะมันเนี่ยปส.เอาบันทึกมาให้ดูเนี่ยคือปส.ประกบมัน2วันแล้วพามันไปเลี้ยงข้าวพาไปอะไรอะสายที่ล่อซื้อคนจีนเนี่ยพาไปเลี้ยงข้าวไปทุกอย่างอยู่ในแฟ้มสำนวนหมดแล้วมันก็ไม่รู้ตัวว่าการซื้อขายครั้งนี้คือตำรวจ
อืม ก็แสดงว่าเขาก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ในการที่ สั่งเรามาให้ส่งนี้เนี่ย
ตำรวจล่อ ใช่ไม่รู้เรื่องโดนตำรวจหลอกหมดเลยเพราะตำรวจก็เปิดห้องไว้หมดสับความจริงรถผมเข้าไปนั้นฉายตั้งแต่เป็นคลิปวิดีโอตั้งแต่รถผมเข้าไปแล้วการจับกุมทุกอย่างออกข่าว
อืม อืมอืมอืมคือไม่ต้องปฏิเสธเลยเอาง่ายๆ
ปฏิเสธไม่ได้
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมก็บอกให้ทุกคนเนี่ยปฏิเสธแต่น้องแอลเนี่ยเด็กผมเนี่ยบอกหนูรับทำไมอ่ะติดคุกไม่ว่าขอให้ได้ชื่อว่าเป็นเมียพี่นี่
อืม โอ้ สมัยก่อนนี่คุณเนื้อหอมขนาดนี้เลยเหรอ
ขนาดนั้น
ก็แสดงว่าคุณนี่ก็คือมี
เยอะเยอะ
ทั่วสารทิศไปหมดเลยเนี่ยเด็กๆถึงขนาดว่าน้องแอลนี่ต้องบอกว่าขอให้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมียพี่
ทุกที่เยอะ ใช่ ใช่ขอให้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมียพี่เบนซ์
คุณมีของดีอะไรนอกจากหน้าตาหล่ออย่างเงี้ย ไม่มี
ก็ได้ก็ติดแล้วเข้าพิเศษทน
แล้วสุดท้ายเด็กคนนั้นก็ติดจริง
ติดไปสถานฝึกติดไปเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ๆโอเค
ก็เข้าพิเศษทน
ครับโดนแจ้งข้อหาอะไรก่อน
ร่วมกันจำหน่ายและจำหน่ายเพราะมีเบอร์แบงค์ประมาณ2 ล้านมั้ง
โอ้โห
เงินสดอ่ะ
เพราะซึ่งของที่เราไปส่งนี่คือมันจำนวนมันเยอะอยู่แล้ว
มันเยอะแล้วตอน
ขนมเท่าไหร่นะ
ขนม 2,000
โอ้โหแล้วก็น้ำหอมเท่าไหร่
น้ำหอม1 กิโล
โอ้โห
ปี52นะ
กำลังแบบว่าต้องบอกว่าเกล็ดนี่เพิ่งมาเลยนะ
ใช่ใช่
ถูกไหม แล้วก่อนเป็นน้ำ
ใช่
เด็ดปั๊บคือเกล็ดรุ่นแรกเลยไหมเนี่ยโอ้โห
นั่นแหละ ก็เข้าพิเศษทนวันแรกก็เริ่มมีการมองกันอะพวกเด็ก
เพื่อนเราก็เข้าไปด้วยผู้ชาย
เข้าไป3 คน
ครับ
แล้วก็มีพวกพี่เชษฐ์ท่าแพพวกพี่ปอที่เป็นเสมียนแดน2เนี่ย
ครับ
รับไว้
ปีอะไรฮะ
ปี52
ปี52 2552พิเศษทน
พฤศจิกาปี
ครับ
52ก็ใช้ชีวิตอยู่นั่นแหละก็ใช้ชีวิตอยู่จนเจออาร์ตโอรสมีทางคลองเปรมเนี่ยติดต่อไปที่อาร์ตโอรส
อืม
ฝากอาร์ตโอรสให้ดูแลผม
แล้วพวกของเปรมนี่พวกใคร
พวกอาจารย์ไข่
แล้วรู้จักกับเราได้ไง
ก็คือผมรู้จักกับน้องสาวอาจารย์ไข่ฝากกันไว้
อืม
และอาร์ตโอรสก็ย้ายมาแดน2แล้วก็มาคุยกัน
อืม
ก็สนิทกับอาร์ตโอรส
ครับ
ตอนนั้นแฟนผมมีแฟนอยู่คนหนึ่งเงินอยู่ที่แฟนหลายล้านเราทำท่าเรารู้สึกว่ายังไงก็รอเราไม่ได้หรอกเพราะเราคบกันไม่กี่เดือนใช่ไหม
ครับอายุเท่าไหร่17อีกไหม
ไม่ใช่คนนี้ที่อยู่กันอายุประมาณ
ครับ
21เราก็บอกว่าหนูเงินที่อยู่ที่หนูเนี่ยพี่ให้หนูครึ่งเลยอีกครึ่งเอามาให้พี่
อืม
หนูไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ น้องมันก็ร้องไห้ไม่เอาไม่เอาหนูไม่เอาของพี่เราสักบาทเดียวหนูจะอยู่กับพี่จนกว่าพี่จะปล่อยอีเหี้ยทุกวันนี้กูยังไม่เจอ
อืม
<laughs> แม่งหอบไปหมดเลย แม่งหอบไปหมด
ไม่มีแบ่งเลยเหรอ
ไม่มีแบ่งแม่งไปหมดเลย
โอ้
โอ้จริง
โห
แม่งไปหมด
โอ้ช้ำจริง
ทำก็คือเป็นเสร็จก็คือผมรับไอ้ตีไอ้คนที่เกมคาเครื่องเนี่ยสู้ผมก็ไม่เข้าใจมันสู้ไหมไอ้ตีเนี่ยแม่งงงแม่งมึนๆตั้งแต่ให้การสาบานตนแล้วเขาบอกให้สาบานตนนับถืออะไรมันบอกผมสาบานตนไม่ได้ผมนับถือพระถังซัมจั๋ง
ฮะ
จริงๆตัวกูหล่นเลยเหี้ยเหี้ยเลย
มันพูดอย่างนี้จริงเหรอ
ตีเด็กเชียงราย
เออ
สายก็บอกไม่เป็นไรเหมือนกันก็นึกถึงพระถังซัมจั๋งไป
เออ
มันก็บงเบงบงเบงของมันเนี่ย แล้วแม่งสู้ก็ตัดมาตลอด
เรื่องอะไรเรื่องไอ้พระสังกำจังเนี่ยผมนึกว่ามีแบบพูดกันเล่นๆในภาษาคุกของเรานะแต่อันนี้
นี่ของจริง ผมเจอจริงๆผมเจอจริงๆผมงงเลย
เออ
มันก็ตัดสินตลอด
อืมอ๋อเขายกมาตลอดชีวิต
ยกมาตลอดผมเนี่ยรับสารภาพเหลือ35 ปีส่วนอาร์ตคู่ดีผมอาร์ตสายเจนเนี่ย
ครับ
ยกฟ้องให้กลับบ้านวันนั้น
เพราะอะไรอ่ะ
ก็คือผมปัดหมดทุกอย่าง
อ๋อ
ผมบอกเลยว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรผมคือเรารู้ว่าเราจะพูดยังไงให้เพื่อนเรารอดปัดให้เพื่อนหมด
อืม ครับ อืมแล้วเราพูดว่าไงถึงเขาถึงรอด
ก็คือเราเล่าตามความจริงเลยว่าเราผมบอกเพื่อนว่าผมจะมาธุระแล้วเพื่อนเห็นผมเนี่ยอดนอนเพื่อนก็เลยเดี๋ยวมาเป็นเพื่อนแต่เพื่อนเนี่ยไม่รู้หรอกว่าผมมาเกี่ยวกับของแบบนี้
อืม อืม อืม
ศาลก็ยกอะไรเงี้ยก็ยกเพื่อนก็กลับผมอยู่ได้อีก2 วันก็ส่งเข้าคลองเปรม
ก็เท่ากับว่าสรุปว่าตอนนี้นะคดีฆ่าค้างเก่าเนี่ยที่ประกันตัวมายังอยู่
ยังอยู่ ยังอยู่
แล้วมาโดนสองจำหน่าย
ใช่ 35 ปี
ยกมา 35ปีแล้วเอาไงต่อชีวิตแล้วอ่ะแล้วหลังจากนั้นยังไงพอก็ยังไม่จบ
ใช่ ยังไม่จบ
ยังไม่จบสิ้นมีคดีฆ่าอีกนะ ซึ่งเราก็รู้
รู้
อ่ะ
ก็เข้าคลองเปรมแผ่นดินใหญ่ครั้งแรกก็มีคนมารับโดยเครือข่ายของอาจารย์ไข่นาจาก็อยู่แดน6ก็ใช้ชีวิตอยู่แดน6อ่ะคนของอาจารย์ไข่ผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่เข้าแดน5นะโทษ35
ครับ
ปีจำแนก100 กว่าคน
อ้าวเพราะอะไรแดนห้าจริงๆแล้วมัน
โทษสูง
โทษสูง
อุจการอะไรเงี้ย
ตัวเลขเนี่ยคือไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าแดนห้า
เข้าแดน 5ของเปรมไม่ได้
อืม
แต่ผมไปในฐานะนักมวยอาจารย์ไข่บอกแล้วมึงต้องเป็นนักมวยมึงบอกเขาว่าเป็นนักมวย
อืม อืม
ผมว่าผมเป็นนักมวยแล้วเขาเตรียมกันมาหมดแล้วใช่ป่ะเข้าแดน5ไปผมก็ไปอยู่กับนักมวยแล้วก็จำแนกลงมาอยู่กับอาจารย์ไข่ในแดน5ก็เจออาจารย์เข้
อืม อืม
เจอหลายคนอาจารย์เข้นี้นิสัยดีมาก
ครับ ครับ
ก็อยู่กับอาจารย์ไข่ตอนนี้เรามีโทรศัพท์แล้วเหมือนเดิมศาสตร์เหมือนเดิม
อืมคือในหัวเนี่ยคือมีอยู่เรื่องพวกนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมไม่มีแตกข้อกหรือว่านอกข้อกไปอย่างอื่นเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วยิ่งไปเจอบรรยากาศของเปรมแบบนั้นด้วยคือเรามีความคิดว่าไม่ออกก็ได้แต่ต้องหาเงินได้นะตอนนั้นนะความคิดนะตอนนั้นนะ
อืม อืม ไม่ออกก็ได้ในที่นี้คือความสบายความที่การเป็นอยู่
ใช่ ใช่ใช่
การกิน
ใช่ทุกอย่างมัน
แบบนี้เลยเหรอไม่คือไม่ออกแล้วก็ได้อะ
ใช่นะตอนนั้นเพราะเราใช้โทรศัพท์ได้
โอ้ ครับ
เรามีเงิน
อืม
คนข้างนอกเราส่งเงินให้คนข้างนอก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คิดอยู่แต่แบบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นคิดอยู่แค่นี้
นะที่พูดมานี่คือลาดยาวช่วงเวลาปี
ประมาณปี54 55 5จนเกมเครื่องเกมอะไรย้ายแดนไปย้ายไปขังแดน2ขังเป็นปีอะแดน2ตอนนั้นแล้วไม่มีเครื่องด้วย
54 55 ครับ
แล้วก็ลงมาแดน4ก็ลงมาเจอพวกเล็กลายปทุมอยู่ด้วยกันนพพรตี้แอลโอรสเจอหมด
เจอแอลโอรสด้วย
เจอด้วยเจอด้วยเจอด้วยก็คุยกันก็สนิทกันจนมันมีงานหนึ่งโทรศัพท์ผมเกม
อืม ครับ
ตอนกลางคืน
อืม
ตี 3เกม แล้วผมก็คุยกับเจ้าที่ว่าผมขอเปลี่ยนตัว
อืม คือเกมเพราะว่าเราช่วงที่เราใช้อยู่เนี่ย
เคอะเคอะ เคอะ
คือเต็ม
เต็ม
เต็มกราฟ
เต็มกราฟ
แล้วก็ไม่สน
เต็มที่ ไม่สน
นึกว่าอยู่บ้าน
ใช่
ก็ใช้แบบว่าไม่สนใจใครเลยไม่มีแบบปิดหรือว่าแอบหรืออะไรเลยเจ้าที่เดินมาจับกุมได้เลย
ใช่ ใช่ใช่ เกมก็คือเกม เราก็มอบเครื่องเพราะตอนนั้นใช้ของเนี่ยเสพอะพูดง่ายอะ
อ่า
จำไม่ผิดนะราคาประมาณหลอดละ 8,000 วันหนึ่งใช้2หลอด
โอ้ยใช้เยอะด้วย
นึกว่าตัวเองเป็นลูกเจ้าของร้านทอง <laughs> วันละ 16,000ต้องมี
ครับ <laughs>
ล้ำจัดเกมแล้วก็ให้คนรับแทนก็ขังทรงขังซอยเราก็โอนเงินเนี่ยให้ที่บ้านเขาแต่เนี่ยมันดูดไม่ค่อยเต็ม
อืม
มันสื่อสารยังไงไม่รู้จนแอลอะเรียกผมไปคุยว่าทำไมไม่โอนเงินให้ยังไม่ทันคุยอะไรละเอียดไปถึงแอลตำเลยปัง
เฮ้ย
บอยแอลใจเย็นเล็กลายห้ามเลยเฮ้ยเข้าใจผิดกันใจเย็นใจเย็นแล้วก็แยกผมก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะตอนนั้นผมก็กับแอลก็สนิท
เออ คือเราไปนั่งปุ๊บแอลเปิดเลยปั้งอืม
เปิดเลยทำไมแกทำแบบนี้วะแกไม่โอนเงินให้เขาวะ
อืม
เราก็ไม่พูดเพราะเราเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ต้องรู้ความจริง
อืม
พอหลังจากนั้นวันสองวันแอลก็เดินมาหาผมบอกเฮ้ยเบนซ์ผมขอโทษเพื่อนผมเข้าใจแกผิดเราก็บอกโอ้โหไม่เป็นไรเพื่อนเราเพื่อนกันความรู้สึกแอลมันเฟี้ยวอยู่แล้วสำหรับผมอ่ะก็จบไม่มีอะไรก็คุยกันเหมือนเดิม
อืม อืม อืม
แล้วก็มีเหตุแบบผมเนี่ยให้งานไปแล้วแม่งบิดผมตอนนั้นผมอยู่ห้องแดนสี่ผมอยู่ห้อง3/6ไอคนที่เอางานไปเนี่ยอยู่ห้องฝั่งตรงข้าม
อืม เรามาอยู่แดนสี่แล้ว
อยู่แดนสี่แล้ว
เพราะอะไรอ่ะจากอยู่แดนห้า
เกมแล้วไปขัง2 จำแนกจาก2ลง 4 แล้วพอมีปัญหาที่แอล
อืม โอ้ครับ อืม
พอจบกันไปผมก็มีอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
คือตอนนั้นอ่ะผมทำงานผมว่าเอ้ยใครอยากเอางานเนี่ยเพื่อนก็ต่อมาให้ก็บ้านฝั่งธนนี่แหละคนเนี้ย
อืม
ผมก็ให้มันมาเอางานที่สัมภาระเนี่ยเด็กเราก็ไปวางแล้วก็ดูอยู่คนของมันก็หยิบไปแล้วแต่มันโทรบอกข้างในว่าไม่ได้หยิบ
อืม่
แม งบิดเราแล้วแม่งออกลูก
อ่าเก๋า
เก๋า
อืม
แล้วก็โทรเฮ้ยหยิบงานไปแล้วไม่ว่าอะไรเงี้ยบอกไม่ได้หยิบคนของผมไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบได้ไงเด็กกูบอกมึงหยิบไปแล้วคือเรารู้แล้วละว่ามันโกงเราบิดเราเจ้าเล่ห์แล้วเล่นเหลี่ยมกับเราแต้มกับเราแล้ว
เจ้าเล่ห์ เหลี่ยมกับเราเหลี่ยมกับเรา อืม
เราก็บอกว่าถ้ามึงยังไม่ได้หยิบนะมึงวนกลับไปอีกเดี๋ยวกูจะเอาให้คือแต่ผมสั่งเด็กแล้วยิงแม่งเลย
อืม
ถ้าคนไม่ได้มันต้องวนกลับไปเอาใช่ไหม
ครับ
นี่มันไม่วนบอกผมไม่เอาแล้ว
ฮะ
<laughs> ยิง
อืม
ผมก็ตะโกนข้ามห้องไปเลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
เราตะโกนหาใครอ่ะ
หาไอ้คนที่มันใช้
อ๋อที่
ลูกพี่ของนั้นอ่ะ
ทุกพี่ของคนที่รับงานมาอืม
ใช่ใช่ เช้าก็ลงมา มันเดินผ่านตอนนั้นยังเอาเหล็กออกมาไม่ได้ผมก็เอาเก้าอี้อ่ะเก้าอี้ไม้อ่ะเตี้ยๆ
ติดเตียงที่นั่งกันอ่ะนะเก้าอี้นั่งซักผ้าสมัยก่อนอ่ะเออ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ผมก็หวดเลย หวดไปหลายทีมันก็แตกคือตอนนั้นเราคิดอย่างเดียวว่ากูไม่อยู่แล้วแดนเนี้ย
อืม อืมอืม
อยู่ไม่ได้นะเป็นเรื่องดิเพราะบ้านฝั่งธนนึกภาพบอกว่า
อืม
<laughs> ฝั่งธนรู้อยู่
ที่เราหวดไปนี่คือว่าบ้านฝั่งทน
บ้านฝั่งธนตึงเครียดเลย
ครับ
ตอนนั้นแดนสี่ที่ยืนอยู่คือนพพรกับตี้เพราะผมเล่าข้ามไปแอลเนี่ยมาตอนหลังที่มีปัญหากับแอลแต่ตอนนี้นพพรกับตี้ยืนอยู่
ครับ อืม ครับ
เขาก็เรียกไปเคลียร์กันหลังแดน
ซึ่งตอนนั้นจะบอกว่านพพรกับตี้เนี่ยดูแลบ้านฝั่งธนอยู่
ดูแลบ้านฝั่งธนอยู่แล้วก็มีมะเด่นจรันผมเดินไปตอนนี้ล้อมผมแล้วผมเดินคนเดียวนะตอนนั้น
อืม อืม
คือตอนนั้นเราด้วยใจที่ไม่อยากอยู่ ด้วยของที่เสพเข้าไป
อืม
คิดอะไรไม่ออกอ่ะ
อืม
นึกภาพออกว่าคิดอะไรไม่ออกเราก็เดินไป
ครับ แล้วอยู่คนเดียวด้วยเหรอไม่มีบ้านอยู่ไม่มีเพื่อนอยู่
อยู่ ตอนนั้น คือตอนนั้นอยู่กับพี่เจนบางชันเด็กมีนบุรีแต่เป็นเครือเดียวกันกับบ้านฝั่งธน
อ่าฮะ
แต่เราเนี่ยไม่ใช่ฝั่งธน 100% เนี่ยแต่เป็นเครือเดียวกัน
ครับ อืม
เราก็บอกแล้วว่าเรื่องของผมคนเดียว
อืม
ตอนที่เรียกไปเคลียร์หลังแดนผมก็เดินไปคนเดียว
อืม
แล้วเดินผ่านมาเด่น
ครับ
จรันเขานอนเปอยู่ติดมองข้ามไอ้สัตว์ผมก็หันไปเลยมองข้ามเฮียโอ้โหเป็นเรื่องนี่งานใหญ่เลย <laughs> งานใหญ่เลยมันเด่งแม่งฟ้าเหล็กเห็นกระตาฟ้าเหล็กเลยโดดมาเลยแล้วเราก็ไม่มีนะตอนนั้นอะ
อืม
เราก็ยืนแบบมันเด่งก็เดินเข้ามาเลยปีเข้ามาเด็กบ้านก็มาเลยนพพรกับตี้ก็ตะโกนมาเฮ้ยใจเย็นกูขอมาเด่งก็หยุดแล้วก็เรียกไปคุยกันแต่มาเด่นไม่คุยกับผมแล้วมาเด่นจรันคือจะกดผมอย่างเดียวเลย
อืม อืม อืมอืม
<laughs> ปุ๊บเราก็เคลียร์เราก็เล่ารายละเอียดนพพรกับตี้ฟังอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือแผนนี้ขอให้จบผมก็เฮียเราจะอยู่ยังไงว่าแดนนี้แต่ตอนหลังตอนเย็นก่อนขึ้นห้องอ่ะมันเด่นเดินมากับซามูเขาผมว่ามันเด่นขอคุยหน่อยเด่นผมขอโทษนะที่ผมตะโกนด่าเงี้ย ถ้ามึงขอโทษกูจบให้เบน มาเด่นก็เฟี้ยวมาเด่นจรัน
อืม ครับ
ก็เฟี้ยวก็คือจบกันด้วยดีต้องขอบคุณนพพรกับตี้คือถ้าไม่มีสองคนนี้ผมตาย
อืม อืม ครับ
แน่นอน <laughs> ด้วยสถานการณ์ตอนนั้นยับ
อืม
เละก็อยู่แดนสี่จนเกณฑ์โทรศัพท์ก็โดนอุ้มย้ายโดนอุ้มมาแดนสอง
อ่ะแล้วสุดท้ายก็ประเกณฑ์โทรศัพท์จากแดนสี่ถูกจับย้ายไปที่
เกณฑ์โทรศัพท์ ไป แดนสอง
แดนสองอีกรอบหนึ่ง
ขังซอยปปสประมาณ1 อาทิตย์แล้วก็ตีตั๋วด่วนย้ายเรือนจำกลางเขาบิน
อืมเพราะอะไรอ่ะจากความผิดที่เราทำเหรอ
ด้วย ที่ปปสแทงมาชื่อนี้ชื่อนี้คือเราเนี่ยมีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วผู้สงครามของอะไรเงี้ยผู้สงคราม3
อืม อืม ครับ
จังหวัดนครปฐมสุพรรณบุรีราชบุรี
อืม
แม่งแทงมาเต็มเครื่อง
ครับ
เราก็โดนย้ายมาที่เรือนจำกลางเขาบิน
ไปที่เรือนจำกลางเขาบินนะเป็นเรือนจำต่อไปอันนี้เท่ากับว่าเป็นเรือนจำที่สามละที่สัมผัสมาที่เข้ามาถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ไปกับกุ้งสปติดตัวไปด้วยกัน
อ๋อในขณะเดียวกันคือรถคันนั้นมีกุ้งสปอไปด้วยอืม
ใช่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  เขาบินแม่งตั้งแต่ลงไปเลยนะ
ครับ
พอลงจากรถแม่งแท็กปลาหมอเข้าไปเลย
ปีอะไร
ปี58ปี58แท็กปลาหมอไปเลยแล้วแม่งจากหน้าประตูอะไปฝ่ายควบคุมกลางอะแม่งร่วมกิโลแม่งไกลจัดแล้วแม่งแท็กปลาหมอโอ้โหเปิดหมด
ครับ ครับ ก็คือว่าอย่างนี้
นี่ใช่ใช่
แล้วก็
แท็กไป
ทำตัวเรียบไปเลย
ใช่
นะแล้วก็แทกไป
หยุดโดนหยุดโดน
จุดโดนก็คือเจ้าหน้าที่ก็เดินคุมไปโอ้โห
ใช่หยุดหวดหยุดหวด
แล้วระยะทางที่แทกไปเนี่ยคือเป็นกิโล
เป็นกิโล700-800 เมตรอะเปิดหมด
ไม่ต้องถามนะว่าตรงนี้จะเป็นหมูแดงขนาดไหนใช่ไหม
ซิปหมดเลือด เจ้าที่เขาบอกว่าไอ้พวกผู้ช่วยเหลือบอกว่าเฮ้ยถ้าใครเสพเนี่ยรับมาเลยแล้วจบเจ้าที่เขาไม่เอาเรื่องเราก็คิดว่าจะเฟี้ยวเหมือนคลองเปรม
อืม
เราก็ยกเลยผมเสพครับอ้าวมึงแยกเลย
อืม
<laughs> เกมไอ้สัตว์ <laughs> แม่งหลอกกู
เรานึกว่าจะรอดแบบรับแบบลูกผู้ชายอ่ะ
นึกว่าจะรอดนึกว่า ใช่
จะได้ไม่ต้องไม่เอาเรื่อง
ใช่
แต่ที่ไหนได้
เกมมึง
ทำบันทึกเลย
ทำบันทึกขังซอยกุ้งไอ้กุ้งสปอก็ขังซอยพร้อมผมขังซอยประมาณ3
อืม
เดือนก็ไปเจอกับเหม่งปากดำเหม่งเกมสักขึ้นมา
ครับ
ก็ไปสนิทกันบนซอย
อ
สนิทืกันแล้วก็ลงมาผมก็ย้ายมาอยู่แดน5แดน5เขาบินเนี่ยคือเป็นของบ้านนครปฐมเลยมีพันมังกรดำอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตอยู่งั้นอะแต่เขาบินนี่คือแบบว่าบีบจัดเดินตามลูกศรนะไปห้องน้ำเนี่ยมึงลงมาจากตึกมึงมาห้องน้ำมึงต้องเดินมารายงานตัวหน้าแดนก่อนปุ๊บรายงานตัวแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำขี้แตกไม่สน
ม
<laughs> มึงต้องมารายงานตัว
อ๋อคือ
บีบจัด
ก็แสดงว่าตอนนั้นปีที่เบนซ์ก้าวเข้าไปอยู่นั่นคือระบบเขาเปลี่ยนมาเป็น
เปลี่ยนหมดแล้ว
ซูเปอร์แม็กแล้ว
ซูเปอร์แม็กมีแล้วใช่ครับแต่ตอนที่ผมไปซูเปอร์แม็กเต็มความโชคดีก็เลยเราก็เลยไม่ได้ขึ้นแล้วก็เลยมาขังซอยแทนก็อยู่แดน5อยู่ก็ใช้ชีวิตไม่เคยมีเรื่องกันเพราะเขาบินมันสงบมากตอนนั้นแค่เถียงกันเนี่ยฝึกแถวเป็นเดือนฝึกแถวกลางแดดเป็นเดือนทุกคนเลยมันเลยสนิท
ใช่ไหมฮะมีแล้วใช่ไหมครับ อืม อืม ครับ
นิ่งกันหมด
ครับ
ไม่มีผลประโยชน์ไม่มีอะไรจนมาปีก่อนผมออกเนี่ยประมาณปี64มีชุดบำบัดย้ายไปแล้วก็เพื่อนผมเด็กเขต7ย้ายไปมันเคยเกิดเหตุการณ์ที่เด็กเขต7เนี่ยปาดคอเด็กกรุงเทพที่บำบัด
อืม
ปาดคอแต่ไม่ตายแล้วชุดเนี่ยที่ปาดคอกับไอ้ชุดโดนปาดเนี่ยแม่งเสือกย้ายมาพร้อมกันไง
อ้าว
<laughs> ย้ายมาประมาณ600-700 คนโอ้โหแดนแตกย้ายมาแล้วอยู่แดนเดียวกันด้วย
600-700 คนเลยเหรออืม
ย้ายประมาณ 600มาครึ่งๆแล้วมาอยู่แดนเดียวกันเพราะตอนนั้นนะเขาบินน่ะมันได้อภัยโทษออกไปเยอะอะไรเงี้ยใช่ป่ะออกไปเยอะกลับภูมิลำเนา
อืม ครับ อืม ครับ
พอคุกมันเหลือตอนนั้นเหลือประมาณสักไม่ถึง 2,000 คุกใหญ่ๆไม่ถึง 2,000 แดนละ 300-400
โอ้โหหลวมหลวมหลวมจัดเลย
หลวมจัดเลย
หลวมจัดเลยอ่ะ
ห้องหนึ่งนอน6 คน 7 คน
<laughs> เออ
หลวมจัดเลยแล้วพอชุดนี้ย้ายมาพวกหัวแข็งๆย้ายมาเยอะๆเนี่ยเจ้าที่เอาไม่อยู่
อืม
เริ่มมีสักเริ่มมีการพนันเริ่มมีอาวุธเริ่มมีอะไรแล้วมันก็รื้อแผลดิโอ้โหตีกันเละเทะเพื่อนผมเนี่ยสำเริงบอกว่าเป็นพ่อบ้านเขต7บอกว่าเบนซ์มึงจะกลับบ้านแล้วมึงจะอยู่ในแดนเนี้ยเดี๋ยวจะมีงานใหญ่อีกงาน
จะมีงานใหญ่อีกหลังจากที่ตีกันไปแล้วเนี่ยนะ
พอบอกแล้ว คือมันหลายรอบแล้วไงแต่ยังไม่มีใครเป็นที่หนึ่งนึกภาพออกว่า
อืม อืม
คือมันต้องลบเลยจบเลยจบเดียวเลยอะไรเงี้ยเพื่อนก็ให้ผมมาออกมาเพราะถ้าเกิดเราอยู่อ่ะถ้าเพื่อนไปเราก็ต้องไปถูกไหม
อ่าฮะ อืม
แล้วเราจะกลับบ้านเพื่อนก็ให้ผมอยู่ออกมาอยู่สูตรกรรม
อืม
หลังจากนั้นอาทิตย์เดียวเต็มที่มันตีกันเละหมด
อืม
ขึ้นห้อง4 ทุ่มอ่ะทหารล้อมเรือนจำเลยแต่ไม่มีคนตายแต่คนเจ็บไปเยอะ
อืมอ๋อที่มีข่าวออกมาไหมใช่แผลนั้นไหม
แล้วก็ ใช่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 ที่
ที่มีข่าวออกมาว่าเรือนจำกลางเขาบินยกพวกตีกัน
ใช่ใช่ เขาบินเนี่ย ใช่ใช่นั่นแหละ
อืมอ๋อเบนซ์อยู่ด้วย
นั่นแหละแผลนั้น อยู่แต่ผมอยู่แดนสูตรกรรมแล้วงานนั้นก็โดนย้ายไปเด็กกรุงเทพนะย้ายไประยองเยอะ
ครับ
เขต7น่าจะไปคลองไผ่แล้วผมว่าปี65อภัยโทษมีตอนนั้นอภัยโทษมีปี2ลูกเลยนะ
ถี่มาก
ใช่
อืมอ่ะก็ได้ปล่อยอภัย 2564 65 65ใช่ไหมฮะแล้วคดีฆ่าที่ก่อนหน้านั้นเราไปมีคดีมันยังไม่สิ้นสุดมันก็อยู่ในคดีที่เราจองจำอยู่ใช่ไหมฮะเป็นไงบ้าง
65 65 ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็ ช่วงที่ติดเขาบินเนี่ย <coughs> ช่วงที่ย้ายมาเขาบินเนี่ยก็มีการเรียกออกศาลเหมือนเดิมยืนตามศาลชั้นต้น
ทั้งที่อุทธรณ์เนี่ยยกแล้ว
อุทธรณ์ยกใช่ยืนตามศาลชั้นต้นเหมือนเดิม14 ปี 9 เดือน
อืม
บวกกับคดีจำหน่ายของผม
ครับ
อีก35 ปี
อืม
แต่ผมโชคดีตรงที่ว่านับค่อม
อ๋อเขาไม่ได้ว่ารับต่อจากคดีนี้ไม่ใช่
ไม่นับต่อไม่ใช่
ก็โชคดีไป
โชคดีไป
เออ
โชคดีไปก็คือเหมือนเราติดคดีจำหน่าย
อืมก็คุมกับคดีฆ่านี้ไปเลย
ใช่คุมไปเลย
โอ้โห
วันปล่อยเนี่ยผมติดประมาณ13 ปี
อื้อหือนี่นะกำลังจะถามเลยว่าติดเนื้อทั้งหมด13 ปี
13 ปี 13 ปีไม่รวมอีก2 ปีที่อยู่นครปฐมสู้คดีนะไอ้2 ปีสู้คดีประกันตัวออกมาได้10 เดือนแล้วมาเกมจริงๆแล้วรวมๆแล้วรอบนี้15
อืม อืมถ้านับแล้วนะอืม
เพราะอยู่ข้างนอกเพราะอยู่ข้างนอกแป๊บเดียว10 เดือนเอง
เอาล่ะแล้วแฟนเราที่ชื่อแอลอ่ะ
อ้าว
ที่บอกว่าหนูจะขอ
เป็นเมียพี่ขอให้ได้ชื่อ
เป็นเมียพี่ขอให้ได้ชื่อว่าเป็นเมียพี่ ซึ่งเข้าไปติดอยู่ที่
สถานฝึกราชบุรี
สถานฝึกราชบุรีเป็นไงบ้างอะในช่วงเวลาที่เขาติดมีติดต่อกันไหม
มีติดต่อเพราะผมเนี่ยให้เงินทุกอาทิตย์
อืม
ให้เงินทุกอาทิตย์ฝากให้เพราะเด็กเยาวชนน่ะจะไม่ต้องใช้ตังค์อะไรมากแต่ผมก็ฝากให้คนไปฝากแล้วก็ซื้อโทรศัพท์ให้
ครับ อืม ถือโทรศัพท์เข้าไปให้เขาใช้
ใช่ ใช่ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ท่านที่ขังหญิงที่น้องอยู่3เครื่องก็ซื้อให้ใช้ก็โทรคุยกันทุกคืน
ครับ อืม
น้องแอลก็ใช้ชีวิตแบบหรูหราเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่
เป็นเจ๊ใหญ่เลยเหรอ
เจ๊ใหญ่โอ้เด็กเยาวชนอายุไม่เท่าไหร่ก็จะ
อ๋อ
มีโทรศัพท์มีเงินเนี่ยเจ้าที่เกรงใจ
อืมอืม ครับ
เพราะผมโทรคุยเนี่ยคือว่าเจ้าที่ก็รู้ว่าเราอยู่ไหน
อืม
เขาก็เกรงใจอ่ะเราก็โทรเราก็ถามถึงขนาดว่าแอลอยากกลับบ้านไหมถ้าอยากกลับบ้านเดี๋ยวพี่ให้คนไปรับเลยเวลาเยี่ยมญาติเนี่ยหนีเลย
หนีเลย
หนีเลยแต่น้องบอกไม่เอาอยู่ได้อยู่ได้
อืม แล้วน้องตัดสินว่าไง
น้องตัดสินมา10 ปี
10 ปีแต่ขนาดเยาวชนนั้นอะ
10 ปี เยาวชน
ทำไมตัดเยอะขนาดนั้นอะ
เหมือนแบบผมก็ไม่แน่ใจนะตอนที่ผมมาเป็นพยานให้น้องแอลอ่ะ
อืม
น้องแอลก็ยังยืนยันที่จะรับพร้อมผม
อืม
จะติดพร้อมผมคือเหมือนแบบความคิดเด็กอ่ะพี่ออกหนูก็ออกไปเป็นเมียพี่เหมือนเดิม
อืม
ฝังใจ
แกมีของดีขนาดนั้นเลยนะแล้วเขาอยู่ระยะเวลานั้นมีเรื่องมีราวไหม
ก็ จะมีตอนที่ผมอยู่คลองเปรมแล้วมีการโดนล่อซื้อจับเด็กผู้หญิงได้คนหนึ่งไม่ได้ล่อซื้อผมนะ
อ่าฮะ
ล่อซื้อน้องผม
งานข้างนอก
งานข้างนอก
ที่ทำงานให้เราอยู่ข้างนอกเนี่ย
ใช่ใช่เราก็บอกมาแล้วเราก็รู้แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้เยาวชนเหมือนกันต้องส่งไปหาแอลผมว่าแอลพี่มีปัญหาอย่างนี้น้องแอลจัดเลยแขนหัก
แขนหักเลยเหรอ
แขนหักแต่ตอนนี้เรื่องมันใหญ่ เพราะเยาวชนแขนหักใช่ไหม
อืมอืมอืม
น้องแอลก็โดนส่งไปเรือนจำกลางราชบุรี
กับเหตุการณ์ครั้งนี้
กับเหตุการณ์ครั้งนี้
แสดงว่าญาติคนที่แขนหักเนี่ยตามเรื่อง
ตามเรื่องเขาตามแล้วดังนั้นผมก็ประจวบเหมาะกับผมย้ายจากคลองเปรมมาอยู่เขาบิน
อืม
แล้วก็มีการเขียนจดหมายกับคุยกับน้องแอลตลอด ปุ๊บพอขึ้นมาแม่งขึ้นภาพพื้นหลังผมเห็นผมสะดุ้งเลย
อืม
มันชัดเจน
ครับ
ชัดจัด
อืม
อย่างที่ให้เพื่อนดู
อืมอืม
ชัดจัดนั่งไลฟ์ไม่ติดแล้วดิ นั่งไลฟ์ไม่ติดเฮ้ยนี่ของจริงนี่ว่าอย่างงี้
อืม
ก็คุยกับ FC คุยกับญาติแป๊บหนึ่งผมก็ลงเพราะเรา
อ๋อเขาลงไลฟ์เลย
อยู่ทำเหี้ย จะเงิน
สำหรับ FC ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับใครสนใจเสื้อคอลเลคชันใหม่นะเป็นเสื้อยืดนะครับใส่สบาย Living Dead ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะด้านหลังก็ เป็นแบบนี้ครับ ก็ใครสนใจนะครับมีทั้งไซส์ XS S M L XL และ 2XL นะครับผมสั่งได้แล้วนะครับในทุกช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับอย่าลืมนะครับใครที่เป็น FC แฟนพันธุ์แท้เราต้องมีนะเพราะว่าทำมาแค่100ตัวเท่านั้นนะครับ ใครสนใจรีบสั่งจองครับผม ของพร้อมส่งได้เลยครับ